ฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีทุกคน กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ กับช่อง iOMGz TV นะครับ วันนี้นะฮะเราจะพาเพื่อนๆทุกคนมาทำ quest น้องหมีบาวนะฮะ เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ ที่เราจะได้ทำ quest นี้นะฮะ เพราะว่าหลังจากที่เราทำ quest นี้เสร็จปุ๊บ เราก็จะได้รับรถน้องหมีกันแล้ว โอเค เราไปทำ quest แรกกันก่อนเลยครับ quest แรกนะครับก็จะเป็น quest ตามหาหมีบาวนะครับ ตัวจริง เออ ซึ่งหมีบาวของเรานะครับ ก็จะอยู่ในพาซ่านะครับ ก็จะมีน้องวิ่งอยู่นะครับ ตามพาซ่านะฮะเราก็ วิ่งหาได้เลยนะครับ ทีละตัวทีละตัวนะฮะ อ่าตัวแรกใช่หรือเปล่าอ่าตัวนี้ไม่ใช่นะครับ มาตัวที่สอง ตัวนี้อ่าตัวที่สองขับผ่านเมื่อกี้นะฮะ อ่าสำหรับใครที่มีชื่อม่วงก็อ่าจะสะดวกสบายหน่อยนะฮะกับการทำ quest ต่างๆนะครับ โอเค เมื่อเราทำ quest แรกเสร็จไปแล้ว เราก็ไปทำ quest ที่สองกันต่อเลยนะครับ กลับมาที่เดิมนะครับใน LINE Friends เพื่อที่จะมารับ quest ที่สองกันนะครับ อ่า มาแล้ว quest ที่สองของเรานะครับ ก็จะเป็น quest อ่าเล่นซ่อนแอบกับน้องหมีบ้าวนะฮะก็คือเราต้องไปตามหาน้องนะครับ ว่าน้องจะไปหลบอยู่ที่ไหนนะครับ ซึ่งของเราก็รอบนี้อาจจะได้หาอยู่ที่ อ่าแคมป์หรือเปล่า ไปดูกัน อ่าไม่ใช่นะครับ ของเราได้หาอยู่ในพาซ่านะครับ น้องจะไปหลบอยู่ที่บริเวณไหน เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันเลย เอ่อตรงหน้าปาร์ตี้ไม่มีนะฮะ อ่าเดี๋ยวเราวนไปที่แถวโรงเรียนกันก่อนนะครับ แถวนี้ก็ไม่น่าจะมีนะฮะ อ่ามาดูหน้าโรงเรียน เอ๊ะ เห็นแวบๆนะฮะเหมือน อ่าเจอแล้ว น้องยืนอยู่ตรงนี้นะครับทุกคน เราก็กดรับรางวัลคูณสามไปเลย โอเค quest ที่สองเสร็จไปแล้ว เราก็จะไปทำ quest ที่สามกันต่อเลยนะครับ quest น้องหมีบาวก็คือจะมีทั้งหมดสี่ quest ด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นอ่าตามหาน้องหมีประมาณสอง quest แล้วก็ quest ตอบคำถามหนึ่ง quest แล้วก็ quest อ่าตกปลาแซลมอนนะครับ ก็คือมันจะเรียงลำดับนะครับ quest ที่สามจะเป็น quest อ่าตกปลาแซลมอนนะครับ แต่ว่าเราจะกดยกเลิก quest ไปก่อนนะครับ เพื่อที่จะไปทำ quest ที่สี่ก่อน อ่าเพราะว่าเราไม่อยากออกแล้วก็เข้าบ่อยๆนะฮะ <laughs> โอเค ตรงนี้เราก็สามารถกดยกเลิก quest ได้นะฮะแล้วก็มารับ quest ใหม่ เพื่อที่จะทำ quest ตอบคำถามก่อนนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นภาษาเวียดนามนะครับทุกคน เออเราก็ตอบไปเลยสิครับ อ่า ถูกต้องนะครับ โอเค เมื่อเราทำ quest ที่สามเสร็จใช่ไหมครับ quest ที่สี่เราก็สามารถรับ quest ตรงนี้ต่อได้เลยนะครับ แล้วก็ออกไปส่งนะครับ ให้กับน้องหมีบราวน์ข้างนอกนะครับ ในพลาซ่า มันก็จะไม่เสียเวลาเรานะครับ สำหรับใครหลายๆคนก็อาจจะทำวิธีนี้เหมือนกันนะครับทำ quest ที่สี่ก่อนเนาะแล้วก็ค่อยทำ quest ที่สามเออ โอเค น้องหมีก็จะยืนอยู่ตรงนี้นะฮะ ขับรถไปเลย เมื่อเราทำ quest เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้เหรียญ มาแลกของรางวัลต่างๆนะครับ เราสามารถกดได้ที่ ตรงรูปน้องหมีด้านบนมุมขวานะครับ โอเค วันนี้เราก็ทำ quest เสร็จไปเรียบร้อยนะครับ แล้วก็รับรางวัลทุกอย่างไปครบหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแลก รถน้องหมี เอ้ยไม่ใช่สิแลกของรางวัลที่จุดหาย แล้วเราก็จะได้รถน้องหมี เออแลกไปเลย อ่า อันนี้ก็จะเป็นอ่า เครื่องกดอมยิ้ม เออ โอเค เราก็จะได้รถน้องหมีแล้วทุกคน เป็นยังไงไปดูกันเลย ว้าว รถน้องหมี เออ มีลูกโป่งด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะมาลองขี่ให้ทุกคนดูนะครับ ความเร็วตรงนี้อยู่ที่ สามจุดห้า ครับ อุ้ยน่ารักมากเลยครับทุกคน โอเคแบนๆไปเลย เฮ้ยแต่ว่ามันก็ไม่ไม่ถือว่าช้าเกินไปนะครับ สังเกตตรงที่ลูกโป่งนะครับ เวลาเราขับรถ มันก็จะมีอ่าเหมือนกับว่าลูกโป่งลอยตามเราไปนะครับ เออน่ารักใช่ไหมล่ะ สำหรับใครที่ยังทำ quest ไม่เสร็จนะครับ ยังมีเวลาอีกสี่วันนะครับกับอีกสิบสามชั่วโมงนะครับ เราสามารถมาทำ quest ได้นะครับ เพื่อที่จะรับ รถหมีบราวน์แบบนี้เลยนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้ครับทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ